ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวนะเจ้า COMMUTER ปี 2010 มือเดียวป้ายแดงป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ สีสวยบางเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกเพจสวัสดี ผู้ติดตามนะฮะ ช่องเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับสวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ มีลำนี้มานำเสนอเลยนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้นะฮะล้างเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะ อ้าวเราไปดูรอบคันกันเลย เป็นไงครับล้อยางใหม่4เส้นนะมิชลินนะครับ เครื่องเสียงลั่นๆกับ VIP เบาะ คัสตอมทั้งคันนะครับเต็มลำนะ ไฟฟ้าใช้งานได้ นะฮะเลื่อนถอยหน้าถอยหลังได้ปกติหมดนะฮะเดี๋ยวเบาเพลงก่อน เราไปดูรอบคันกันก่อนนะครับสีสวยบางเดิมนะครับเคาะยังเคาะตรงไหนก็ดังป้องๆตรงนั้นนะ เป็นไงครับ หล่อๆสวยๆเดี๋ยวพาดูเม็ดอาร์คนะ เราไปดูซอกหน้ากันก่อน เบาเพลงก่อน ไปดูซอกกันนะครับดูซอกหน้ากัน มากับชุดหน้า ปี14นะฮะ กระจังหน้าเวนจูรี่นะครับครอบฝากระโปรงนะครับครอบ ที่ปัดน้ำฝนเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูกัน เป็นโชคเรียบร้อยแล้วนะครับ ซอกมุมซ้ายขวา RL อยู่ครบนะครับอาร์คเดิมนะ พักนงพักน้ำสวยงามมอกอยู่ครบนะฮะติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับ อินเตอร์สวยงามนะ หม้อลมเบรกสวยๆน้ำมันเบรกใสๆนะ มีแถม หม้อลมเบรกให้อีกลูกนะลูกเล็กนะครับ ไฟหน้าปี14กระจังหน้าเวนจูรี่นะไฟตัดหมอก2สีนะครับ ไปดูด้านคนนั่งกันบ้างนะครับ คัสตอมนะ สวยๆเลยนะครับ คอนโซลสวยงามไม่มีแตกหักนะมาพร้อมกับ จอ Android ใหญ่เบิ่มๆเลย10 นิ้วนะ มีปงมีปีกับแผงควบคุมไฟอยู่ข้างบนนี้นะฮะแอร์หลังไมโครบัสเรียบร้อยนะ ภาษี68นะครับใช้ไปยาวๆมีนานุ่น บุ๊กโซวงโซวิดอยู่ครบนะครับ นะ สวยๆเครื่องเงียบๆนี่ผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์หน่อย แอร์บัสหนาวๆเลยนะครับ ได้ยินเสียงพัดลมไหมพัดลมแอร์บัสแรงมากนะข้างล่างนะครับ บันไดสวยงามนะครับพื้นเพินนี่เหมือนเดิมครับมดเดินเลื่อนล้มหัวแตกหัวแตนหมดดูความเงาครับใสเลย คอนโซลสวยงามนะ เบาะ custom หมุนได้360 2แถวนะฮะ แถวหลังเป็น รางสไลด์นี่จอใหญ่เริ่มเทิมแบบนี้นะครับ ภายในสวยงามนะครับ สวยเลยนะวีเต็มนะ แอร์หลังไมโครบัสนะ ประตูดูดเรียบร้อยนะไปดูกัน นะสไลด์เบาๆด้วยกรึบ เป็นไงครับดูดเรียบร้อยยางเยิงสวยซุ้มเสริมสวยงามครับไปดูกัน ใสปิ๊งนะ จะไปเลยนะไม่มีหมกนะครับ เอาเสียงฟัง เป็นไงฮะ บางยังก็สังกะสี เป็นไง เรามาเปิดปีใหม่ด้วยกันด้วยลำนี้เลยนะฮะ เม็ดอาร์คนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเส้นสวยงามนะครับดูเม็ด ให้ดูตลอดให้ดูทุกคันนะครับ นี่เป็นไง เป็นไง เม็ดสวยงามนะนี่เป็นไง เม็ดอยู่ครบเส้นคมๆสวยๆตึงๆแบบนี้นะ แอร์หลังไมโครบัสนะยังไงก็หนาวนะครับ ข้างหลังสไลด์นะเป็นรางสไลด์ ตู้เครื่องเสียงนี่เป็นไง ซีคอนนะครับ สวยๆกลางคืนนี่สวยมากนะแสงสวยเลยนะ นี่เป็นไงกูข้างด้วยลายเลยครับ แม่หล่อจัดเฟี้ยวเลยนะลำนี้ สีสวยบางเดิมอ่ะเคาะฝั่งนี้บ้าง เคาะได้ทั้งวันอ่ะ กระจกบานเรียบเต็มลำนะครับลำนี้ ไง ปองปองปองหมดนะ เครื่องเงียบนะ จับไม้น้อยๆนะ 320,000นะครับ ผมเทสให้แล้วขึ้นห้วยลงเขาอะไร สารพัดนะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ดูดิ เติมมาน่ะ นะ เทสให้ระบบให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่มียับนะ ว่าไงข้างในเลี่ยมๆเลยอาร์คเดิมกาวเดิม นะ อันนี้ปิดช่องไว้นะอันนี้เขา เจ้าของเดิมปิดช่องไว้ไม่ได้มีอะไรนะครับเม็ดอาร์คน็อตเนิร์ดเดิมจ๋านะ ใส่กันรอย คาร์บอน เป็นไงครับเสียงพัดลม โอ้โห ลมแรงยังไงก็หนาวนะครับ สวยๆเลยนะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าลำนี้นะจะได้ไปอยู่จังหวัดไหนนะ ลูกค้าท่านใดจะได้ไปครอบครองเอาไว้ขนเงินขนทองเข้าบ้านกันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องนะฮะ กับเจ้า COMMUTER ปี 2010 ลำนี้นะ VIP เต็มระบบนะครับ ฝาท้ายเป็นไง โอ้สวย ก่อนนิ่มก่อนนิ่มลืมโชว์ ดูปิดแค่เนี้ยอยู่แล้วดูดิ นะ เนี่ยปิดแค่นี้ไม่ต้องดังไม่ต้องรุนแรงนะเป็นกรนิ่มเรียบร้อยนะครับ สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะ <coughs> เปิดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปัจจัยหลักของเรากันนะครับ แค่ชุดเบาะก็ปาไป 65,000 แล้วมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณนั้นนะ ชุดเบาะคัสตอมนะ เดี๋ยวเอ็นนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ เบาะหน้าขึ้นมาปุ๊บเดี๋ยวผมปลดล็อกนะมาดู ปัจจัยหลักของเรานะ เครื่องยนต์นะครับ ให้ดูกันแบบจะๆไปเลย อึ๊บ โอ้เบาะคัสตอมก็จะหนักนิดนึง เป็นไงครับ นิ่งๆเงียบๆนะครับ วัดวงวัดโวล แล้วก็ ฟิวนะ อันนี้ปิดไว้นะปิดไว้ครับปิดไว้ ปิดไว้สวยงามนะครับตรงนี้ มันจะนิ่งจะเงียบนะ ยังไงครับเครื่องเงียบๆเลยนะครับ ไปดู ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอนะครับ สวยๆ ใครได้ไปคุ้มจัดนะลำนี้นะฮะ แค่บอกก็เกือบแสนแล้วนะครับ เอาลงผมเอาลงเงียบปิดเลยไหมเงียบปิด อันนี้ก็เก็บที่เดิมได้เลยครับพับปุ๊บ นี่นะฮะ มุมนี้เป็นไง สวยๆหล่อๆนะ ภายในนะฮะ หลังคาไม่มีฉีกขาดไม่มีราขึ้นนะฮะ สวยๆเลย รถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะใกล้ไกลผมไปได้หมดนะครับขอแค่มีใจนะ สวยเลยนะฮะ เลี่ยมๆนะ มือเดียวป้ายแดงนะครับป้ายฟ้าแท้กำเนิดนะครับ มาข้างหน้า หล่อจัดนะมุมนี้ เห็นไหมฮะ โอ้โห นะครับ มาลุ้นกันมาลุ้นกันนะว่าลำนี้ใครจะได้ไปครอบครองนะครับราคาสมน้ำสมเนื้อนะ ราคาไม่โดดราคาไม่โดดนะ สมน้ำสมเนื้อกับของแต่งคุ้มๆนะลำนี้ อ่ะดูฝั่งนี้กันบ้างนะช่วงล่าง เป็นไงครับ ช่วงล่างไม่มีดังนะครับนิ่มนวลชวนฝันนะ ได้กระจกบานเต็ม นะครับ เบาะคัสตอมนะตัวคนขับเป็นไฟฟ้านี่ดูเลื่อนเนี่ย เห็นไหมครับเลื่อนถอยหลัง เป็นไงครับ เวลารถจอดเบาะจะเลื่อนถอยหลังให้นะ เวลารถสตาร์ทปุ๊บเบาะเลื่อนเดินหน้าให้ ใช้งานได้ครบนะ ครบทุกฟังก์ชันนะครับ พวงมาลัย Fortuner อย่างหล่อนะ แอร์ก็หนาวไปฟังเสียงเครื่องเสียงกันบ้างนะว่าจะดังดีแค่ไหนนะครับ เบียร์ไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะฮะ เครื่องเสียงลั่นๆนะ ลูกค้าต้องคุ้มกับเงินที่ต้องจ่ายนะฮะ เครื่องเสียงลั่นๆรถก็หล่อภายในก็สวยเบาะ คัสตอมทั้งคันอีกตั้งหากนะครับ หล่อนะไม่มีชนนะผมรับประกันนะรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1 เดือนนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะครับรถอยู่สอยดาวจันทบุรีนะครับมีบริการส่งนะครับ ติดตามรถสวยๆหล่อๆแบบนี้ได้ที่นะ Facebook เบียร์สอยดาวคลับนะครับและอีกหนึ่งช่องทางหลักของเรานะช่อง YouTube ช่องเบียร์รถบ้าน99เจริญยนต์นะครับ เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการหารถสวยๆแบบนี้มา ขายให้พ่อแม่พี่น้องได้เอาไปใช้ขนเงินขนทองกันแบบต่อเนื่องต่อเนื่องไปเลยนะครับ หล่อๆไปเลยนะฮะ คุ้มๆด้วยนะ ลืมโชว์คอนโซลกลาง คอนโซลกลางคาร์บอนนะฮะ หล่อๆเดี๋ยวไปดูไฟตัดหมอกอีกสีหนึ่ง นี่ แสงขาวก็มา รถสวยพร้อมใช้นะฮะ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับไม่ต้องรอเล่มนะมีให้เลยนะครับ รถบ้านแท้ๆนะ หลังคาสวยงาม โอเคนะครับ